เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ นะครับ ตัวนี้เป็นของ Swiss Made นะครับ รุ่น เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ตัวนี้ เรากดสวิตช์ด้านข้างนะครับ แล้วเราก็เลือกเมนูนะครับ นี่เราเลือกเมนู อันนี้เป็นนิ้วเป็นอะไรเงี้ย นะครับ ก็จะมีเมนูนะครับ มี setting มีอะไรต่ออะไรก็คือเข้าไปเซตค่าได้นะครับ นี่ครับพวกคาปูนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ เราสามารถตั้งค่า เดี๋ยวนะครับคาปู เราสามารถตั้งค่าน้ำได้นะครับ ถ้าเกิดเราตั้งค่าน้ำเราก็ มาที่นี่ครับ เลือกเอาครับ ว่าเราจะเอา ขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ นี่เลือกได้นะครับ เลือกได้นะครับ แล้วก็ สามารถเลือกความเข้มอโรมาของของของกาแฟนะครับ ความเข้มได้นะครับ เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าระดับนะครับ เสร็จแล้วก็ เราก็กดทำงานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูเป็น เอสเปรสโซ่ดีกว่า เอสเปรสโซ่สักช็อตหนึ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองดู นะครับลองดูเอสเปรสโซ่ช็อต ตัวนี้ช็อตหนึ่งก็ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราดู ตัวนี้ชงดีมากนะครับ ชงรสชาติ อร่อยมากเข้มข้นครับ นะครับ ครับนี่คือหนึ่งช็อตนะครับ และหน้าจอเขาก็จะขึ้นว่าเสร็จแล้วนะครับ นี่นี่คือเอสเปรสโซ่นะครับ ดู crema เขา นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สภาพใหม่นะครับ สภาพใหม่ใช้ได้ปกตินะครับ